みんなで食べたいความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้เขาตอนให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
จะอัปเดตว่า ชาโนะมีชื่อไทยแล้วใช่ไหม แล้วก็ได้รู้เนื้อเพลงแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็ไปฝึกอันนี้มานะคะ ยิงมิกฮาร์ดโนะเอาหนูพูดอะไรนั่นแหละฮาร์โตโนะแล้วก็มีงาน TIF ด้วยนะคะ วันที่เท่าไหร่ 7 มีไปแสดงที่ TIF นะคะ 6 คน มาดูกันเถอะ แล้วก็อีกวันก็จะเป็นงานเปิดตัว หึ <laughs> เปล่า เปิดตัวหนูเองค่ะ <laughs> บ้าเลย เปิดตัวเพลง
สวยค่ะ
เปิดตัวคนสวย นั่นแหละค่ะ มาดูซากุระกัน เป็นโรดโชว์ซากุระ6คนครั้งแรกที่หนูได้ไป ที่ IF ครั้งแรกของ CGM จริงเหรออู้นั่นแหละค่ะ ก็เป็นโรดโชว์6คนซากุระครั้งแรก แล้วก็เป็นเรียกว่าโรดโชว์ครั้งที่2ได้ไหมนะ ก็ได้แหละ เพราะว่าครั้งแรกไป 16 คน เดี๋ยวมาสอนทุกคนร้อง Heart No Game ดีกว่า <laughs> ท่อนที่เป็นแบบแฟนชานยิงมิกนะคะ ให้ทุกคนฟังก่อน เผื่อใครไม่เคยฟัง <laughs> มันประมาณไหน แล้วเดี๋ยวจะมาสอนว่าไอแต่ละคำเนี่ยมันร้องยังไง โอเค มันจะมีอันแรกใช่ไหมคะนาโซโตกิโอเค เรา search meaning ให้ทุกคนนะคะ เพราะหนูไม่เคยจำได้สักที <coughs> มันแปลว่า mystery เหรอ แบบคำใบ้ อันนี้หนูไม่รู้ <laughs> แปลว่าอะไรอ่ะ มันคืออันนี้เหรอ คำใบ้ ใครเก่งภาษาญี่ปุ่นบ้างคะ ปริศนา มันคือถ้าหนู search เป็นภาษาอังกฤษมันจะคือ solution of a riddle ไง มันต้องแปลว่าคำใบ้หรือว่า ปริศนา <laughs> โอเคนาโซโตกิยาโตดาอาชิซึดาอาชิซึแปลว่าอะไร โอเค ช่างมัน <laughs> เอาเป็นว่ามันเกี่ยวกับปริศนานะคะ แบบว่าปริศนาคำใบ้อะไรอย่างงี้ ก็อันแรกเป็นนาโซโตกิพวกหนูก็ยื่นไมค์ให้แล้วทุกคนก็นาโซโตกิก็ฮาอาโตโนก็เป็น heart นะคะ หัวใจฮาอาโตโนฮาอาโตโนดาอาชูซูดาอาชูซูแล้วก็ CGM อันนี้พร้อมกัน โอเค ก็ปริศนาห้องหัวใจแหละ <laughs> นาโซโตกิ ฮาอาโตโน ดาอาชูซู CGM นี่นะคะแบบนี้แบบนี้วันนั้นก็หวังว่าจะร้องดังๆเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเพลงนี้แบบว่าเป็นเพลงที่เต้นแบบเหนื่อยมากก็แบบจังหวะเร็วมากเพราะฉะนั้นกำลังใจจากทุกคนสำคัญมากๆนะคะขอแบบเสียงดังๆเป็นเพลงที่ได้ยิงมิกบ่อยมากต้องไปจำ ไม่ <laughs> ต้องจำเดี๋ยวยื่นไมค์ให้เพลงลองถ้ามีชุดให้คงดี ก็ดูกันว่าจะมีหรือไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาดู <laughs> ต้องมาดูนะคะมีชุดหรือเปล่าถ้ามีชุดสวยหรือเปล่า ชอบเพลงนี้มาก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  ความหมายก็แบบคืนมากแบบ ไม่ต้องแบบว่ามันเรียกคุณหรอกเรียกชื่อดีกว่า แบบว่าไม่ต้องเรียกอะไรอ่ะมันเป็นคำคมอ่ะไม่ต้องเรียกชื่อหรอกเรียกที่รักดีกว่าปะอะไรสักอย่าง feel นั้น spoil โปสเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวก็เห็นปะไม่รู้ว่าไม่รู้จะเห็นตอนไหนแต่ว่าเอาเป็นว่าหนูก็ชอบนะคะใช่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่อยากได้มานานแล้วแล้วก็ไม่รู้อ่ะหนูรู้สึกว่าจริงๆอาจรู้สึกว่าอาจจะได้มากกว่านี้ใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็สวยแล้ว รอดูดีกว่า <laughs> มีความแบบญี่ปุ่นใช่ไม่เหมือนปีที่แล้วเลยถ้าแต่อยากขึ้นเพลงอะไร Crush unit เหรอคือ unit อะหนูอยากขึ้นชุดดำปะไม่ทันเวลาปาฏิหาริย์มาช้าไปป่าใช่เอ๊ะได้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เพลงอื่นก็ดีเหมือนกันเราก็มีไอติม คือแบบว่าช่วงนี้เราแบบว่าซ้อมแล้วมันเครียดมากใช่ไหมทุกคนแบบ เครียดจริงเมื่อคืนนี้หนูซ้อมที่ห้องจนถึงแบบตี 2อ่ะก็แบบต้องเต้นให้ได้อะเนาะก็เลยแบบเครียดมากแล้วเพลงมันก็เยอะด้วยแล้วก็ยังไม่ครบเลยตอนนี้เพราะนั้นเรามากินน้ำตาล <laughs> แก้เครียดจะบอกว่าเดือนนี้หนูไม่ได้ลงแคสเกมอะเพราะว่าหนูลงไม่ทันอีกแล้วคือแบบ หนูไม่รู้ว่าเขาให้ลงตอนไหนคือแบบว่ากลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มใหญ่ใช่ไหมแล้วมันจะแบบว่ามีงานแจ้งมาตลอดแล้วหนูก็แบบมันก็ดัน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 กันเนี้ยแบบ นั่นแหละมองไม่เห็นมันดันกันรุ่น3หยุด <laughs> นี่แหละค่ะมีคนแคสเกมเยอะๆเดือนหน้าถ้าหนูไม่ลืมหนูก็จะลงนะคะรู้แล้วทำไมเงินเดือนน้อยๆไม่ได้ลง <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่จริงเขา spoil อะไรบ้างนะแต่ว่าเพลงอังกอร์คือแบบอยากให้มาเพราะเพลงอังกอร์ด้วยแบบเป็นเพลงที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็คิดว่านานๆทีน่าจะได้เอามาแสดงเอามาดูกันเถอะทุกคนเดือนหน้าก็งานรัวๆใช่รัวจริงเดือนหน้าแบบรัวมากนะคะ เรามาพูดถึงยามาโนะดีกว่าเพราะว่าเราก็เพิ่งลงคลิปไปใช่ไหมคะคือแบบในที่สุดก็ได้ลงสักทีก็ วันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ก็วันแรกค่ะเราไปทำเส้นราเมงกันนะคะก็เป็นแบบ ราเมงที่เป็นเส้นที่ทำมาจากแบบธรรมชาตินะคะเป็นคือเขาก็เอามาให้ดูแล้วเขาบอกว่าทำมาจากอันนี้นะมันเป็นใบไม้ทุกคนแล้วมันก็เป็นใบไม้ใช่ไหมเป็นแบบใบใหญ่นิดนึงแล้วก็เขาก็แบะให้ดูแล้วเขาก็นี่เธอไม่ใจดีแต่เขาพูดภาษาญี่ปุ่นนะหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เขาเข้าใจที่เขาพยายามจะสื่อค่ะมันเป็นใยๆทุกคนมันเป็นใบไม้ที่แบบมันเหมือนคือมันไม่ใช่ใบไม้ที่กรอบหรือว่าใบไม้ที่แบบที่เราแบบว่าเจอได้ปกติมันแบบว่ามันแบะออกมาใช่ไหมมันจะมีเส้นใยที่มันแบบยึดติดกันนะมันจะค่อยๆแบบมีเส้นใยออกมาแล้วเขาก็เชื่อทำมาจากนี้แล้วก็แบบฮะทำมาจากอันนี้เหรอไอเส้นใยสีขาวๆเหรออันนี้หนูไม่แน่ใจนะแต่ว่าคือถ้าทำมาจากไอเส้นใยสีขาวจริงอะคือเหมือนใบหนึ่งอะได้แค่นิดเดียวหนูก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงนะแต่ว่ามันเป็นเส้นที่ทำมาจากใบไม้แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของที่ยามาโนะด้วยก็ feeling ก็ไม่เหมือนกันหนูรู้สึกหนูชอบอันนี้มากกว่าเพราะหนูเป็นคนที่ชอบแบบเหนียวๆนิดนึงคือถ้าเส้นราเมงปกติมันจะแป้งใช่ไหมมันจะกัดแบบกัดไปปุ๊บขาดเลยแต่อันนี้มันจะแบบให้แบบว่าได้ feel แบบเคี้ยวนิดนึง เส้นโซบะใช่ค่ะเส้นโซบะ <laughs> ในคลิปดูหั่นยากมากคือมันต้องเรียนรู้นิดนึงอะค่ะหนูคิดว่านะแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นตอนแรกก็แบบอุ้ยแค่หั่นแบบหั่นอาหารอะหั่นง่ายๆมันจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะต้องใช้แรงประมาณหนึ่งเลยใช่เขาแบบเขาเซียนมากทุกคนเขาแบบ หั่นได้แบบ เท่ากันทุกเส้นเขาเก่งมากเลย แล้วก็เขาสอนเราลวกเส้นด้วยเส้นมันต้องเอาไปล้างก่อนล้างน้ำเย็นแล้วก็เหมือนเอาน็อกน้ำเย็นไว้ปะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเหมือนเราลวกอะเราใส่ไปเราต้องโรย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 อย่าให้มันติดกันใช่ไหมในน้ำเดือดแล้วก็ต้องรีบเอาขึ้นแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นอันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับในการแบบทำให้เส้นแบบมี texture นิดนึง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.